สวัสดีครับ ชื่อนายพิชิตพิลาวุฒินะครับ นักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทำงานอยู่ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารนะครับ ความ ความประทับใจที่ได้เข้าร่วมโครงการที่สำนักสสวหกจัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ก็ ในเรื่องของสรสใช่ไหมคะ ในตัวตัวในตัวมุมมองเนี่ยก็คือการการประชุมครั้งนี้ก็จะให้ให้ความรู้ในเรื่องของสังคมสงเคราะห์เป็นเป็นซะส่วนใหญ่กระบวนการสังคมสงเคราะห์ต่างๆกระบวนการช่วยเหลือเคสต่างๆโดยส่วนตัวมองว่ากับสิ่งที่สสวจัดในครั้งนี้เป็นประโยชน์ต่อการทำงานค่อนข้างมากเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ สิ่งที่สอนในวันนี้เป็นกระบวนการของนักสังคมสงเคราะห์โดยส่วนตัวน่ะไม่ได้จบสังคมสงเคราะห์มาโดยตรง สิ่งที่พี่ป๋องหรือว่า อาจารย์ท่านท่านท่านต่างๆสอนน่ะมันเป็นกระบวนการสังคมสงเคราะห์ในมุมมองอ่ะควรจะจัดให้กับ นักสังคมสงเคราะห์หรือผู้ปฏิบัติงานก่อนที่จะเริ่มงานเลยด้วยซ้ำ เพราะมันเป็น กระบวนการของการทำงานจริงๆนะคะก็เลยมองว่าการการอบรมในครั้งนี้เป็นประโยชน์ค่อนข้างมากกับกับตัวนักสังคมเองและผู้ปฏิบัติงาน ทุกท่านนะครับจึงอยากให้ทางกระทรวงหรือว่าทางสสวหกจัดโครงการอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วก็ อยากให้ มีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับซึ่งข้อติเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยมีมีความรู้มีประสบการณ์ที่สูงมากๆเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทางสสวหกนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ แสงอรุณสอนฤทธิ์นะคะ จากตัวแทนจากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้มาร่วมอบรมโครงการกับ เครือข่ายของ ทีมสสวหกกาฬสินธุ์เรานะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การขับเคลื่อนงานของสรส ก็ได้ประสบการณ์และได้ แนวทางแนวคิดและก็วิธีการทำงานที่จะไปขับเคลื่อนในหน่วยงานของตัวเองได้ประสบการณ์จากการเรียนรู้ หลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ประมวลผลการเขียนรายงานเกี่ยวกับผู้ประสบปัญหาทางสังคมหรือ การเขียนรายงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือ กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ของเราและก็รวมถึงการขับเคลื่อนแนวทางการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการรับเรื่องการช่วยเหลือต่างๆได้มากค่ะส่วนสิ่งที่ประทับใจที่สุดในการจัดงานหรือการประชุมครั้งนี้ ก็เป็นการ ระดม แนวคิดและวิธีการทำงานการขับเคลื่อนของศูนย์สรส ทั้งภาคของเราของ จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดมุกดาหารพื้นที่เองจังหวัดนครพนม อำนาจเจริญสกลนคร อุบลและก็จังหวัดกาฬสินธุ์เราก็ได้รับประสบการณ์แล้วก็การขับเคลื่อนงานก็จะนำไปปฏิบัติในหน่วยงานของตัวเองให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้
ครับผมชื่อหัตถ์พระชัยภูวงศ์ครับตำแหน่งหัวหน้าบ้านเพื่อเด็กและครอบครัวจังหวัดนครพนม ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เข้าร่วมมาประชุมในงานครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ได้จากงานครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เรามาได้บางอย่างที่เราละเลยไปในการทำงานของการช่วยเหลือของประชาชนผู้ประสบปัญหา มาทบทวนว่ากระบวนการงานของเราที่ทำไปเนี่ย มันมีตรงไหนบ้างที่เราทำแล้ว มันไม่มันต้องได้รับการแก้ไข ได้รู้จุดบางอย่างที่เป็นการเริ่มต้นของการทำงาน และสุดท้ายแล้วก็คือได้มาแลกเปลี่ยนของแต่ละจังหวัดในการทำงานร่วมกันว่า จังหวัดไหนมีข้อดีข้อเสียและอะไรที่เราควรจะไปปรับปรุงครับพอเราได้ข้อมูลเนี้ยพอเราได้วันนี้แล้วเนี่ยก็จะเอาไปปรับปรุงที่หน่วยงานของเรา โดยเฉพาะในเรื่องของการเชื่อมโยงของการทำงานระหว่าง หน่วยงานของพมอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการของด้านเด็กด้านของการสตรีผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยของหน่วยงานเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างที่เราจะเอาไปปรับปรุงกับการทำงานของจังหวัดได้นะครับ ก็หวังว่าครั้งเนี้ยจะได้เอาไปช่วยแล้วทำให้งานในปีต่อไปเนี่ยดีดีขึ้นครับ ก็หวังว่าสุดท้ายเนี่ยขอฝากว่างานแบบเนี้ยขอให้มีการทบทวนทุกๆปี มีทุกๆครั้ง เอาเป็นไปได้เนี่ยขอให้มีเวลาให้มากกว่านี้หน่อย ถ้ามาสองวันมันน้อยไป มันยังไม่มีเรื่องบางอย่างที่ยังไม่พูดคุยอยากจะเพิ่มสักอาทิตย์หนึ่งยิ่งดีเลยครับ ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอรทัยปาทา มาจาก จังหวัดบึงกาฬเป็นอพม ในจังหวัดบึงกาฬ ตัวแทนนะคะ ในการ ที่ได้มาประชุมครั้งนี้ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้ความรู้นะคะเพิ่มเติมอย่างมากมาย นะคะจากผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นสรส ที่ให้ความรู้ในด้านนี้ในการขับเคลื่อน ที่จะ ไปปฏิบัติหน้าที่ กับพม นะคะก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากค่ะ ดิฉันเอง ก็ อยากให้จัดอย่างนี้อีกนะคะเพราะว่าเป็นความรู้ที่ สุดยอดเลยค่ะซึ่งไม่เคยได้ยินมานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทีมงานที่ได้จัดงานนะคะก็จะเอาไปปฏิบัติหน้าที่ ร่วมกับพม.ที่อยู่นะคะจังหวัดบึงกาฬค่ะซึ่งมีเคสที่เปราะบางอย่างมากค่ะที่เราทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเคสนะคะเกี่ยวกับ ไร้ที่พึ่งนะคะก็คนอีกมากมายยังรอความหวังจากเรานะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะเด็ก เขาเรียกว่าเด็ก ที่ถูกทอดทิ้งนะคะก็มีเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรานะคะก็จะร่วมกันนะคะทำงานให้เต็มที่ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับหน่วยงานนะคะที่จัดงานครั้งนี้ซึ่งให้ความรู้ก็ขอขอบคุณมากนะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาทองม้วนจันทุมานะคะ ประธานอพมชุมชนเมืองมุกดาหารนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากปลาบปลื้มใจมากที่ได้มาอบรมในวันนี้ แล้วก็ได้ความรู้หลายอย่างจะได้เอาไปปรับปรุงแล้วก็เอาไปช่วยเหลือทางสังคมเรา เพราะว่าเราก็ลงพื้นที่บ่อยๆ แล้วก็จะไปช่วยเหลือ ผู้ที่เปราะบาง แล้วก็ผู้ที่มีรายได้น้อย แล้วก็ครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ วันนี้ได้ฟังอาจารย์พูดแล้วรู้สึกว่า ดีมากมากเลยค่ะ เราจะได้เอาไปใช้ในงานเราจะลงพื้นที่ต่างๆ มีความรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาประชุมโครงการวันนี้ แล้วก็ได้ ได้ความรู้หลายๆอย่าง เราจะเอาไปนำทีมอปมเราในเขตเทศบาล เราจะทำตามแบบที่คุณครู แนะนำวันนี้มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ที่ดิฉันได้มาวันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้ความรู้จากท่านอาจารย์หรือ เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่มาประชุมอบรมร่วมกันวันนี้ ดิฉันรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มาร่วมโครงการในวันนี้ค่ะ จะรับสิ่งดีๆลงไปพื้นที่ตามที่เจ้าหน้าที่ บอกเจ้าหน้าที่บอกที่ว่า ลงพื้นที่ทุกทุกหนทุกแห่งเราจะไปแบบเป็นทีมค่ะ ไปเป็นทีมทำงานด้วยกันช่วยเหลือสังคม ตามที่ชุมชนเจ้าหน้าที่ให้เราลงไปพื้นที่ต่างๆเขตชุมชนของเราค่ะอพมเราก็จะร่วมด้วยช่วยกัน ปฏิบัติงานจะทำให้ดีที่สุด ตั้งแต่ได้รับคำ แนะนำมาวันนี้จะเก็บความดีๆไปแนะนำให้เพื่อนอพมด้วยกัน ไปปรับปรุงหรือว่าช่วยเหลือ สังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมนายวิไลนาลพลครับประธานอพมจังหวัดสกลนครที่ได้มาอบรม ปลสวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้เข้ามาร่วมโครงการจะได้นำสิ่งดีๆได้รับจากทั้งวิทยากรทั้งการแลกเปลี่ยนวันนี้ไปพัฒนา แล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องอพมจังหวัดสกลนครอย่างเต็มที่ที่มี ความเข้าใจว่าจะต้องช่วยเหลือทางสังคมไม่ว่าจะเป็น งานผู้ด้อยโอกาสทางสังคมไม่ว่าจะเป็นงานผู้สูงอายุคนพิการหรือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมทั้งหมดในสกลนครทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตำบลแล้วก็อีกสิบแปดอำเภอนะครับก็คงจะมีความดีๆที่ได้เรามาร่วม อบรมแล้วก็เอาความรู้จาก เราอบรมวันนี้เข้าไป พัฒนาจังหวัดเราให้ดี เพิ่มขึ้น อย่างดีที่สุดเลยครับก็คงจะไม่มีอะไรมากก็ขอจะขอขอบคุณทางหน่วยงานของสรสที่ได้ให้ ผมได้เข้ามาร่วมอบรมแล้วก็หาความรู้จากหน่วยงานของสรสอย่าง ภูมิใจที่สุดเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปิยรัตน์บัวพันธ์นะคะ เป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ได้รับมอบหมายในเรื่องของเข้าร่วมอบรมนะคะ เกี่ยวกับ ศูนย์สรสนะคะที่จังหวัดมุกดาหารนะคะสิ่งที่ได้จากการเข้าอบรมในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของการประสานงานบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติงานการเก็บข้อมูล การคัดแยก แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลในการนำส่ง แล้วก็การ บันทึกผลการปฏิบัติงานเพื่อที่ที่จะทำรายงานเคสนะคะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจในการอบรมในครั้งนี้ก็คือในส่วนของอพมเองนะคะ มีความภาคภูมิใจว่าได้เป็นหนึ่งในศูนย์ประสานงานของสรสแล้วก็มีความสำคัญในการปฏิบัติงานในพื้นที่นะคะ แล้วก็สสวหกได้เล็งเห็นความสำคัญของการปฏิบัติงานของอพมในพื้นที่ค่ะ ขอบพระคุณในครั้งนี้มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางทองสายหานเสนาอพมจังหวัดนครพนมนะคะ สิ่งที่ได้ที่มาในวันนี้นะคะนะมาอบรมสองวันนี้ วันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดรู้สึก มีความประทับใจแล้วก็ได้รับความรู้มากมายในสิ่งที่เราไม่รู้ เราก็ได้รู้และก็จะได้นำสิ่งที่ได้รับ ความรู้ในครั้งนี้ไป สานต่อให้เพื่อนอพมในจังหวัดนะคะ
ครับผม ผมวิจิตร พิลหาครับอพม ของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้มารับความรู้วิชาการจากสรสเนาะนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดอำนาจ นะครับจริงๆแล้วกับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมวยแทนของประธานเพ็ญศรีลูกแก้วเพิ่นนะครับเพิ่นมีภารกิจอยู่ชลบุรีก็เลยให้ผมนะครับมารับหลักการมาเอาความรู้นะครับเกี่ยวกับงานสรสงานลงสอบเขตสอบหยัง มาแล้วก็ได้ความรู้หลายนะครับอาจารย์อาจารย์นักวิชาการเนาะนะครับอาจารย์ผมก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้อาจารย์โต้งกับอาจารย์อันใดครับ อืม กับแม่ครูนะครับมาจากศูนย์ อืมจำบ่ได้อีกนะครับแต่เพิ่นก็เว้าดีนะครับเพิ่นถ่ายทอดความรู้ นะครับ สำหรับการสอบเขตนี่นะครับเพิ่นก็มาเว้า นะครับให้ความรู้หลายและอีกเรื่องนึงการสอบเขตนี่ผมก็อยากเว้าอยู่เด้เพราะว่าอพมนี่ก็มีหน้าที่สอบเขตเนาะแต่มันก็บ่สมบูรณ์นะครับบ่สมบูรณ์ขอความหลายสิ่งหลายอย่างการ ตีประเด็นนะครับการตีประเด็นออก เอ่อออกจากเขตนะครับข้อมูลปัญหานั่นเฮาก็ตีบ่เป็นในเมื่อมารับฟังจากอาจารย์เพิ่นนะครับอาจารย์เพิ่นเว้าการสิลงพื้นที่ การสิลงหากลุ่มเป้าหมาย เพิ่นให้มี เฮาคิดนะครับให้มีหลักการเว้านะครับหลักการเว้าเข้าหาเคสนะครับในลักษณะที่มันนิ่มนวลนะครับเป็น ตาที่น่าอยากมีจังได๋ครับอยาก เอ่อ อยากสร้างความอุ่นหนาฝาคั่งให้ซึ่งกันและกันนี่แหละครับอันนี้สำหรับความประทับใจนะครับที่ได้มานี่นะครับก็สินำไป นะครับเอาความรู้ตัวนี้ซึ่งเอกสารผมนะครับ ผมก็สิเก็บไว้ให้ นะครับของประธานและก็อพมในพื้นที่นะครับไปใช้ในภารกิจของอพมก็หวังไว้ว่านะครับก็คงสิสร้างความเข้าใจต่อไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่จากสรส นะครับของจังหวัดอำนาจเจริญที่ทำงานเกี่ยวกับงานอพบเพิ่นก็สิเอาตัวนี้แหละครับไปบอกกล่าวและแจกกับอพมต่อครับสำหรับผมนี่ดีใจและก็ชื่นชมกับจากกิจกรรมโครงการนี้อย่างหลายครับครับผมขอบคุณครับ